มนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีความคิดที่ลำเอียงหรือความคิดเป็นอคติครับ การขอขึ้นเงินเดือน ให้ทายว่าตัวเลขไหนคือ anchor คุณนะขอไป 80,000 เจ้านายต่อมา 60,000 คุณก็เลยจะจบที่ประมาณเนี้ย70,000 แจกเงิน 500,000 ล้านบาท เป็นหนี้เพิ่ม 500,000 ล้านบาท ถ้าผมหาเสียงคุณว่าผมจะหาเสียงแบบไหนครับ มีคนตายเพียงแค่ 10% ผมทำให้คนรอดชีวิตได้ 90% คุณว่าคุณจะผ่ากับใครครับ ในเชิงตัวเลขแล้วเท่ากัน 100% คนชอบมากครับก็คือการเล่นหวย ทุกวันที่มีคนถูกมีอีกเป็นล้านคนที่ผิดครับ มันคิดเป็น 0.0001% สวัสดีครับ นี่คือ The Growth Lab ครับ รายการที่จะช่วยทำให้คุณนั้นเก่งขึ้น แล้วก็เติบโตขึ้นทุกครั้งที่เราเจอกันนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 ครับ ของซีรีส์ที่มีชื่อว่าระวังโดนสมองหลอกนะ ทั้ง 2 EP นี้นะครับ มาจากหนังสือชื่อดังที่ชื่อว่า Thinking Fast and Slow ของ Dr. Daniel Kahneman ครับ ซึ่งเป็นทั้งนักจิตวิทยา แล้วก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมที่ได้รางวัลโนเบลในปี 2002 นะครับ หนังสือเล่มนี้ดังมากแล้วก็ดีมากๆครับ ถ้ามีโอกาสลองไปหาซื้ออ่านกันดูนะครับ Dr. Daniel Kahneman เนี่ยบอกว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีความคิดที่ลำเอียง หรือความคิดเป็นอคติครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า cognitive bias ครับ ซึ่งใน EP ที่แล้วเนี่ยเป็น cognitive bias ที่เกิดจากภายใน ส่วน EP นี้เนี่ยเป็น cognitive bias ที่เกิดจากภายนอก ทีนี้พวกเราเนี่ยต้องเข้าใจการทำงานของสมองก่อนครับ สมองของเราเนี่ยมีอยู่ 2 ระบบครับ เรียกว่า System 1 กับ System 2 ครับ System 1 เนี่ยเร็ว ไม่ต้องใช้พลังงาน แล้วก็เป็นเรื่องของพวกสัญชาตญาณ ส่วน System 2 เนี่ยช้าครับ ใช้พลังงานเยอะ เป็นเรื่องของการคิดวิเคราะห์ แยกแยะ เนื่องจากมันใช้พลังงานมากนี่แหละครับ มันเลยไม่ค่อยได้ใช้ครับ แล้วมันช้าครับ มันโดน System 1 เนี่ยแย่งทำงานก่อนเสมอเลย ก็เลยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดครับ ซึ่งมีอะไรกันบ้างไปดูกัน 1. anchoring bias ครับ การที่ข้อมูลชุดแรกส่งผลกับการตัดสินใจของเราครับ เรามาเริ่มต้นที่ตัวอย่างแรกก็คือ การขอขึ้นเงินเดือน สมมติว่าคุณไปคุยกับเจ้านายขอเงินเดือนขึ้นนะครับ คุณอยากได้เงินเดือนเพิ่มไปเป็น 80,000 บาท ทีนี้เจ้านายก็ต่อรองครับ 60,000 ก็แล้วกัน คุณก็เลยโอเค ถ้างั้นพบกันครึ่งทางที่ 70,000 ให้ทายว่าตัวเลขไหนคือ anchor anchor เนี่ยแปลว่าสมอ 60,000 เนี่ยคือสมอ คุณนะขอไป 80,000 เจ้านายต่อมา 60,000 คุณก็เลยจะจบที่ประมาณเนี้ย70,000 60,000 นั้นเป็นตัวดึงว่าทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถต่อได้เยอะกว่านี้หน่อยครับ สุดท้ายนะคุณจบได้ 70,000 ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว แต่ลองนึกดูนะครับว่าถ้ามันเปลี่ยนไปกว่านี้ล่ะ สมมุตินะครับคุณยื่น 80,000 เจ้านายยื่นมา 40,000 อาจจะจบที่ 60,000 เพราะ anchor มันต่ำลงเห็นไหมครับ แต่ถ้าเจ้านายบอกว่า 70,000 ทีเนี้ยคุณอาจจะจบที่เท่าไหร่ 75,000 ได้ เห็นไหมครับว่าตัวเลขของเจ้านายเนี่ยมีผลมากเลยกับการต่อรองคุณ อันนี้เราเรียกว่า anchor ครับ anchoring bias นั้นเห็นได้มากในการทำการตลาดครับยกตัวอย่างเช่นคุณไปช้อปปิ้งนะสมมติคุณไปเดินห้าง แล้วคุณเห็นว่าจาก 1,000 ลดเหลือ 500 ลดตั้ง 50% แล้วคุณก็ซื้อเลยครับ มันคือ anchoring bias ครับ จากราคาเท่านี้ลดเหลือเท่านี้ ไอราคาตัวบนนั่นแหละครับ คือข้อมูลชุดที่ 1 หรือตัวสมอ เอาไว้เปรียบเทียบว่าทำให้เห็นว่า มันลดราคามาตั้งเยอะ แล้วเมื่อกี้ System 1 ทำงานเร็วสัญชาตญาณไม่ใช้แรง แต่ถ้าคุณใช้ System 2 มันจะเป็นอย่างนี้คือ 1,000 เหลือ 500 ดูถูกนะ แต่จริงๆ ต้องดูคุณภาพ เข้าไปจับเนื้อผ้าก่อนเป็นยังไง ลองดูใส่แล้วสวยไหม พอจับเนื้อผ้าจริงคุณอาจจะค้นพบว่า 500 ยังแพงไปเลย เมื่อสักครู่เนี้ยคุณใช้ System 2 ทำงาน คือคุณคิดวิเคราะห์แยกแยะ ใครบ้างเคยตกเป็นเหยื่อของ anchoring bias แบบนี้นะครับ คอมเมนต์ได้ แต่ยุคนี้มันจะโดนง่ายขึ้น เพราะว่าคุณช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหมครับ แต่ว่าในออนไลน์เนี่ยจะมีแถมด้วยว่า เหลือ 2 ชิ้นสุดท้าย เหลือ 1 ชิ้นสุดท้าย มันยิ่งเร่งปฏิกิริยาทำให้คุณซื้อมากขึ้นนะครับ คุณเคยช้อปปิ้งออนไลน์เพราะของมันถูกมากๆไหม เลือกไปเลือกมา มันเด้งไปเจออันนี้ อันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถูก เลือกเลือกไป ซื้อน้อยไป เดี๋ยวไม่คุ้มค่าส่ง แล้วก็ส่งมาปรากฏว่าพอเห็นของแล้วแบบโห ของห่วยมาก ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง คอมเมนต์ข้างล่างได้ 2 framing effect ครับ มันคือการใช้คำหรือประโยคชี้นำครับ แล้วคำหรือประโยคเหล่านี้มันส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณเนี่ยป่วยหนักครับ และคุณไปหาหมอ 2 คน ซึ่งหมอ 2 คนนี้จริงๆเนี่ยเก่งเท่ากันทั้ง 2 คนเลยนะครับ แต่ว่าหมอคนหนึ่งเขาพูดว่าผมเนี่ยนะตั้งแต่ผ่าตัดมา 10 ปีเนี่ยมีคนตายเพียงแค่ 10%คนที่ 2 บอกว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมทำให้คนรอดชีวิตได้ 90%คำถามคือคุณว่าคุณจะผ่ากับใครครับ มีแนวโน้มว่าคุณจะผ่ากับคนที่ 2 ใช่ไหมทำให้คนรอดชีวิตได้ถึง 90% แต่จริงๆแล้วทั้ง 2 คนในเชิงตัวเลขแล้วเท่ากัน 100% ตัวอย่างแรกเนี่ยถึงกับเสียชีวิตได้นะครับ ตัวอย่างที่2เนี่ยจะเสียชีวิตทางด้านการเงินนะครับ คือเรื่องของการช้อปปิ้งครับ สมมติว่าคุณไปช้อปปิ้งเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ และจริงๆทั้ง 2 เครื่องนี่คือยี่ห้อเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยโอเคไหมเซลล์คนแรกบอกว่าพี่ลดไปถึง 50%เซลล์คนที่ 2 บอกว่าพี่ประหยัดไปถึง 50%คุณคิดว่าคุณจะซื้อกับใครครับ มีโอกาสสูงว่าคุณจะซื้อคนแรก เพราะคุณชอบคำว่าลด 50% มากกว่าคำว่าประหยัดไป 50% จริงๆ ทั้ง 2 ตัวเลขมันเท่ากันนะครับ แต่ทำไมเราถึงเลือกลดราคามากกว่ารู้ไหมครับ เพราะว่า System 1 ครับ นั่นเป็นผลว่าเวลาคุณไปตามห้าง คุณจะเคยเห็นแต่คำว่าลดกระหน่ำ Summer Sale ใช่ไหมทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณใช้ System 2 นะ คุณจะเห็นเลยว่ามันลดเท่ากัน ถ้าคุณฟังตัวอย่างตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้คุณจะเห็นว่า framing effect นั้นมีผลมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้เป็นมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อคุณนะครับ คุณจะเลือกการใช้คำเลือกการตั้งคำถามที่ส่งผลดีต่อตัวเองนะโอเคอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะ ผมจะเห็นว่ามัน framing มันสำคัญยังไงนะครับ แจกเงิน 50 ล้านคน คนละ 10,000 บาท รวมกันเป็นเงิน 5 แสนล้านบาท นั่นคือการพูดแบบที่1นะการพูดแบบที่ 2 คือ เราจะเป็นหนี้เพิ่ม 5 แสนล้านบาท ทั้ง 2 อันเนี่ยเงินคือเท่ากันและจริงๆ มาจากแหล่งเดียวกันก็คือการกู้เงินใช่ไหมแต่คำถามคือถ้าผมหาเสียงคุณว่าผมจะหาเสียงแบบไหนครับ ถ้าบอกว่าเราจะเป็นหนี้5แสนล้านเพิ่ม คงไม่มีใครเลือกผม จะบอกว่าทั้งคุณและผมเนี่ยเจอ framing ทุกวันครับ ตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่ได้เจอจากแค่บุคคลใดคนหนึ่ง ไม่ได้เจอแค่นักการเมือง เจอนักการตลาด เจอธุรกิจ เจอทุกอย่างเลยครับ มันเป็นเรื่องปกติเนาะ แล้วทีเนี้ยเราจะแก้ยังไงล่ะ เราต้องฝึกใช้ System 2 ครับ ก็คือคิดวิเคราะห์แยกแยะครับ ข้อ 3 availability bias ครับ ก็คือในสมองของเราเนี่ยมีข้อมูลอะไร เราสามารถเข้าถึงข้อมูลอะไรได้ เราก็มักจะใช้ข้อมูลนั้นก่อนเลย อย่างล่าสุดเนี่ยเราก็จะเห็นเครื่องบินเนี่ยไม่ได้ตกนะแต่ตกหลุมอากาศใช่ไหม แล้วก็ขอ landing ฉุกเฉิน แล้วก็เริ่มเป็นข่าวใหญ่โตทั่วโลกเลยว่าโอ้เนี่ยจากนี้ไปนะเครื่องบินเนี่ยจะตกหลุมอากาศมากขึ้น มันก็เลยทำให้บางคนเนี่ยไม่ค่อยกล้าขึ้นเครื่องบิน แต่ถ้าเขาใช้สมองที่ 2 เขาจะวิเคราะห์ใหม่ว่าเครื่องบินตกก็จริง แต่เครื่องบินไม่ตกเยอะกว่า ถ้ามาดูสถิติเนี่ยเครื่องบินเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพียง 1 ใน 11 ล้านครั้ง แต่รถยนต์เนี่ยเกิดขึ้น 1 ใน 107 ครั้ง แปลว่าอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยเกิดขึ้นเยอะกว่าเครื่องบินมหาศาลครับ และนี่คือการใช้ System 2 ครับ ตัวอย่างที่2เนี่ยคนชอบมากครับก็คือการเล่นหวย ทำไมคนยังซื้อหวยและซื้อลอตเตอรี่ ทั้งที่ลึกๆเขาก็รู้นะว่าโอกาสถูกมันน้อยมาก เพราะว่าเราเห็นข่าวคนถูกลอตเตอรี่เยอะไงครับ เดือนหนึ่งมี 2 ครั้งใช่ไหม ทุกครั้งที่ถูกก็จะว่าคนนี้ได้ 10 ล้าน คนนี้ได้ 30 ล้าน ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ก็ขึ้นหน้าแรกประจำข่าวเกี่ยวพวกลอตเตอรี่หวยเนี่ยเช่นแบบว่าไปขูดต้นไม้นี่มาแล้วถูก หรือไปหาเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่มาแล้วได้เลขนี่มา ข่าวมันจะออกมาแนวนี้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆทุกวันที่มีคนถูกมีอีกเป็นล้านคนที่ผิดครับ แต่มันไม่มีข่าวใช่ไหมครับ คุณเคยเห็นสำนักข่าวนำเสนอข่าวลอตเตอรี่แบบนี้ไหม โดนกินไปอีกแล้ว 29 ล้านคนครับงวดนี้ไม่มีเลยจริงแล้วมีแต่ว่าคนนี้ถูกรางวัลที่1ครับได้ 20 ล้านได้ 30 ล้าน ถ้าคนใช้ System 2 เขาจะไม่ซื้อลอตเตอรี่ครับ เพราะว่าโอกาสถูกมันคือ 1 ในล้านนะครับ มันคิดเป็น 0.0001% แต่เหตุผลที่คนซื้อเพราะเขาใช้ System 1 ครับ แล้วมันมาจากนี้ด้วย ข้อมูลในสมองมัน available ว่ารวยแล้วเปลี่ยนชีวิตเลยนะ มันมีคนถูกแล้วเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะ อาจจะเป็นเราก็ได้นะ มันก็อย่างเงี้ยทุกครั้งเลย ข่าวเนี้ยมันเป็นโอกาสที่เป็นของเรา ทีนี้ผมชวนคิดเล่นๆครับ ลองนึกดูว่าในสมองของคุณไม่มีลอตเตอรี่เลย ชีวิตเนี้ยคุณไม่รู้ว่าลอตเตอรี่คืออะไร นี่คือครั้งแรกที่มีคนนำเสนอว่าลอตเตอรี่คืออะไร คุณว่าคุณจะซื้อป่ะครับ แต่เหตุผลที่มันไม่มีแบบนี้เพราะว่าเกิดมาคุณก็เจอลอตเตอรี่แล้วไงเห็นข่าวตั้งแต่เด็กยันโตนี่แหละครับที่เรียกว่า availability bias ครับก็คือมันอยู่ในสมองของคุณแล้ว ข้อมูลนี้หยิบใช้ง่าย พอหยิบใช้ง่ายก็เลยใช้ข้อมูลนี้ก่อน ก็เลยลดการคิดวิเคราะห์แยกแยะลงครับ ข้อ 4 Halo Effect ครับ Halo Effect คือการที่ความเห็นของคุณที่มีต่อคนหรือว่าสิ่งของนั้นมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจครับ ยกตัวอย่างเช่น สัมภาษณ์งานครับ สมมุตินะว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทครับ และคุณต้องการจ้างพนักงานคนหนึ่งทำงานด้าน finance ทีนี้เนี่ยมีคนมาสัมภาษณ์ มีคนนึงแต่งตัวใส่สูทเนียบเลยนะครับ นาฬิกาแพงๆ อีกคนนึงแต่งตัวเสื้อยืดกางเกงยีน ลึกๆ คุณจะคิดว่า คนที่แต่งตัวเนี้ยบจะเก่งการเงินกว่าคนหนึ่งใช่ไหมครับ ตัดภาพมาองค์กรที่ 2 ครับ สมมติว่าผมทำ YouTube แล้วกัน <laughs> ผมเป็น Content Creator และผมต้องการจ้าง Creative โอเคไหม มีมาเหมือนกันเลย แต่งสูทเนี้ยบมาเลยกลายคนเสื้อยืดกางเกงยีน ลึกๆ ผมคิดว่าคนที่ใส่สูทนี่แหละ ไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์ไอ้คนใส่เสื้อยืดกางเกงยีนนี่แหละ คนนี้แหละ นี่เลย Creative ต้องแบบนี้ ทีนี้เราสามารถใช้เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ครับ ถ้าวันนี้คุณไปจะสัมภาษณ์เป็นทนายความ คุณจะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไปไหมครับคงไม่ใช่นะ แต่ถ้าคุณไปสัมภาษณ์งานค่ายเพลงเขาต้องการ Creative คุณก็ต้องแต่งตัว Creative ไปจริงไหมเมื่อกี้นี้มันเป็น bias ตัดสินคนจากภายนอกใช่ไหมครับ อันต่อมาก็เป็น halo effect เหมือนกันคือ brand loyalty ครับ เมื่อเราคิดว่าแบรนด์นี้ดี ก็มีแนวโน้มสูงว่าไอ้แบรนด์นี้ทำอะไรออกมา เราก็จะชอบไปด้วยตลอดเลย ทั้งที่บางครั้งเนี่ยสินค้าจากแบรนด์นี้บางครั้งอาจจะไม่ดีก็ได้ที่ใกล้ตัวคนทั้งโลกค่อนโลกอ่ะก็คือพวกสินค้าของ Apple ครับ เริ่มต้นผมใช้นี่ก่อน iPod เฮ้ยมันก็ดีเว้ย จากนั้นมาเริ่มเป็น MacBook จากนั้นมาเริ่มเป็น iPhone จากนั้นมาเริ่มเป็น iPad ตอนนั้นยังด่าเลย iPad จะมีทำไมวะใช่ไหมว่า iPad ตอนนั้นคือเป็นอะไรที่คนด่าเยอะมาก ตอนนี้ iPad ขายดีมากครับ จากนั้นมาขึ้นต้นว่า i อะไรทุกซื้อหมดตอนนี้คือมันมีคนแบบนี้อยู่เป็นพันล้านคนเลยนะครับ ที่เป็นคนที่ใช้ตระกูล Apple นะ อย่างล่าสุดประกาศตัว iPhone ล่าสุดออกมา หน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะเลย แต่มันก็มีคนใช้เอาอย่างนี้แล้วกัน ก็เพราะว่ามันเป็น brand loyalty ไปแล้ว ซึ่งไอ้ brand loyalty นี่แหละครับที่เรียกว่า halo effect อย่างหนึ่งครับ อีกสัก 2 ตัวอย่างแล้วกันครับ บางแบรนด์เนี่ยจ้างคนมีชื่อเสียงมาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับ และบางครั้งเนี่ยคนชอบพรีเซนเตอร์ แล้วพอพรีเซนเตอร์เนี้ยไปใช้เรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์แบรนด์นี้ คนที่ชอบก็มาใช้แบรนด์นี้ตามด้วย ไม่ได้ตามสินค้าตามพรีเซนเตอร์ครับ ตามคนคนนี้ คนนี้ว่าดี ฉันก็ว่าดี ให้สุดท้าย อันนี้ก็ halo effect เหมือนกันครับ สมมุตินะครับว่านักเรียนต้องให้คะแนนคุณครูเป็นการประเมิน คุณครูคนไหนสอนดีให้คะแนนเยอะๆ ทีนี้เนี่ยสมมติว่ามีครู2คน คนหนึ่งนะ ตลกโปกฮา น่ารัก friendly อาจจะสอนไม่เยอะมาก อีกคนหนึ่งเนี่ยสอนเนื้อหาอัดแน่นมากเลย แต่เป็นคนซีเรียสและจริงจัง ให้ทายว่าครูคนไหนมีโอกาสได้คะแนนมากกว่ากัน คนนี้ใช่ไหม เพราะว่านักเรียนเรียนแล้วตลกขบขันอารมณ์ดี ผมว่าตัวอย่างเมื่อกี้มันดีมากๆทำให้เห็นว่าบางครั้งมันเลยทำให้เราเนี่ยเลือกเรื่องที่สนุกมากกว่าเนื้อหาครับ หรือแม้กระทั่งคุณดูคลิปก็ได้ คลิปนี้สนุกมากเลย เนื้อหาจะกระจิ้วเดียว กับบางคลิปเนื้อหาอัดแน่นมากเลย แต่ไม่สนุกเลยอ่ะ มันมีแต่ education คุณอาจจะไม่ดูเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับคือ Halo Effect ครับ เพียงแต่ว่าคลิปเราเนี่ยคือทั้งสนุกด้วยแล้วก็มีเนื้อหาเต็มๆด้วยนะครับ <laughs> แหมกันเลย <laughs> และนี่คือ Cognitive Bias หรือว่าความลำเอียงของสมองเรา EP แรกเป็นเราหลอกตัวเราเอง EP นี้เนี่ยคือคนอื่นหลอกเรา และนี่คือ The Growth Lab ในวันนี้นะครับ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย EP นี้มีประโยชน์จังเลยอะสามารถตอบแทนทีมงานได้ด้วยการเอานิ้วโป้งคุณมากดที่ปุ่มไลค์กด Super Thanks ที่ทีมงานได้ครับ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ครับ ที่สำคัญนะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้จากเราแนะนำว่ากด subscribe และกดกระดิ่งไว้เลย จะได้เจอกันทุกครั้งกับ The Growth Lab ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับทุกคน Take care ครับ สวัสดีครับ